สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะในช่วงของวันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนปีพุทธศักราช 2565 ในเรื่องของความรักการเงินและการงานนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ต่อไปนี้ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ ถ้าท่านใดไม่ทราบนะคะว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมนะคะส่งวันที่เดือนปีพศและที่สำคัญมากๆเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะก็จะมีการผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านค่ะ เมื่อดูดวงดาวต่างๆที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกในอันดับแรกนี้จิราก็จะขอพูดในเรื่องของความรักและความผูกพันเลยนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้ดาวตัวตนของท่านก็คือดาวพระอังคารโคจรเข้าไปอยู่ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยค่ะและจะเห็นได้ว่าดาวดวงนี้นะคะได้ตำแหน่งประและตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะเพราะช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนรักของท่านหรือบางท่านนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหุ้นส่วนก็เป็นไปได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็จะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้บางท่านนะคะอาจจะมีปัญหาอาจจะโกรธเคืองกันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กันอาจจะพูดคุยกันไม่รู้เรื่องโกรธเคืองกันหรือบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะรุนแรงถึงขั้นอาจจะเลิกกันเลยก็เป็นไปได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าดาวคู่ครองคนรักของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรนะคะไปร่วมกับเกี่ยวกับผลประโยชน์ของท่านช่วงระยะเวลานี้นะคะก็อาจจะมีการนะคะพูดคุยกันในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆและอาจจะพูดคุยกันไม่ลงตัวก็เป็นไปได้นะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะช่วงนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆค่ะขอให้มีสติให้มากๆนะคะอะไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับความรักและความผูกพันมีความเปราะบางมากๆถ้าเราไม่เข้าใจกันหรือจะด้วยปัญหาอะไรก็ตามนะคะการพูดคุยและการเจรจานะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะ ดังนั้นนะคะในตรงจุดนี้จิราก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของการงานของท่านไปเลยนะคะเพราะดาวการงานและดาว เกี่ยวกับหุ้นส่วนหรือคนรักนี้เดินคู่กันนั่นเองค่ะในช่วงระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นการงานของท่านนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมาตลอดนะคะไม่ได้เสียหายอะไรจะมีปัญหาก็อาจจะเป็นคนรอบข้างนะคะบางท่านนะคะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงที่อยู่ในที่ทำงานหรือบางท่านนะคะอาจจะมี connection นะคะในช่วงระยะเวลานี้จะต้องมีเกณฑ์การเจรจา นะคะการเจรจาก็มีความไม่แน่นอนค่ะเดี๋ยวกลับไปกลับมานะคะเพราะดาวเกี่ยวกับคำพูดหรือผลประโยชน์นะคะเกี่ยวกับการตกลงในเรื่องของผลประโยชน์ยังไม่ลงตัวนะคะก่อนหน้านี้นะคะพูดทุกอย่างลงตัวดีแล้วนะคะแต่คำพูดหรือการเจรจานั้นนะคะอาจจะมีเกณฑ์การตกลงกันใหม่ก็เป็นไปได้เพราะดาวดวงนี้นะคะในช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์การโคจรวิปริตนั่นเองแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะเมื่อฟังคลิปนี้แล้วการเจรจานะคะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะท่านจะพูดอย่างไรนะคะให้ได้ผลประโยชน์และอย่าลืมอีกจุดหนึ่งนะคะคือการเซ็นสัญญาด้วยนะคะต้องอ่านให้รอบคอบด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ นอกจากการงานที่ปัญหามีอยู่รอบตัวของท่านนั้นนะคะก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของหุ้นส่วนด้วยถ้าท่านใดนะคะมีเกณฑ์การลงทุนร่วมกับหุ้นส่วนในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะพูดคุยกันนะคะเขาอาจจะเน้นในเรื่องผลประโยชน์ของเขามากกว่าการพูดคุยกันอาจจะตกลงปรงใจในเรื่องของผลประโยชน์ไม่ลงตัวแต่ที่สำคัญค่ะขอให้ท่านนะคะพยายามนะคะพูดคุยและเจรจาช่วงนี้นะคะดาวที่เกี่ยวกับการพูดคุยและเจรจาของท่านนะคะเอื้ออำนวยให้ท่านเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าหุ้นส่วนนะคะจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาสำคัญที่คำพูดของท่านค่ะและเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเซ็นสัญญานะคะก็ขอให้อ่านให้รอบคอบก่อนจะเซ็นอะไรลงไปนะคะ ในเรื่องของความรักและการงานเราก็พูดไปแล้วนะคะในเรื่องอันดับต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเงินของท่านค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะดาวการเงินนะคะโคจรไปได้เด่นไปได้ดีตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65นี้แล้วนะคะและดาวการเงินจะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณ1ปีค่ะ12ปีนะคะดาวดวงนี้ถึงจะมาในตำแหน่งนี้1ครั้งค่ะเพราะฉะนั้นการเงินของท่านตลอดระยะเวลาประมาณ1ปีนี้มีเกณฑ์ความมั่นคงค่ะท่านจะจับอะไรก็จะมีเงินทองไหลมาเทมาแต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวดวงนี้โคจรถอยหลังก็ไม่ได้ทำให้เสียหายอะไรมากมายนะคะก็เพียงแต่ว่าอาจจะมีความรู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการเงินทำไมช่วงนี้นะคะอาจจะมีความที่เลทล่าช้าลงไปหรืออาจจะมีเกณฑ์การตกลงในเรื่องของผลประโยชน์อะไรต่างๆเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีสติและก็บริหารในตรงจุดนี้ให้ดีๆค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอยู่ที่สติของท่านเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ในเรื่องที่มีความสำคัญอันดับมากๆเลยก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกก็ควรระมัดระวังนะคะเรื่องโรคลมในท้องอาจจะเป็นโรคกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนนะคะตลอดจนนะคะบ้านหมุนวินเวียนศีรษะนั่นเองค่ะและในช่วงระยะเวลานี้อีกสิ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจะต้องใจเย็นๆนะคะไม่ว่าจะทำอะไรจะลุกจะเหินจะเดินจะนั่งนะคะก็ขอให้มีสติทุกขณะจิตค่ะมิฉะนั้นก็อาจจะประสบอุบัติเหตุนะคะจากเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่พอสมควรก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะขอให้ระมัดระวังตัวนะคะดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพิจิกค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งค่ะ ท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ